เราก็ต้องเข้าใจบริบทของโรงพยาบาลรัฐด้วยนะ
ใช่เพราะว่าทุกคนมีต้นทุนไม่เหมือนกัน
รอคิวนานแล้วก็คนเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ผู้สูงอายุผู้ป่วยมีจำนวนมากขึ้นอาจจะแบบยังไม่เพียงพอ
ก็จะมีคนกลุ่มน้อยที่อาจจะไม่ได้เข้าถึงอะไรแบบนี้ค่ะ
ยากนะคะ แต่ว่าต้องรอนานยากค่ะ
สมัยนี้ไม่ยากค่ะเพราะว่าด้วยโลกออนไลน์มันเข้ามามีบทบาท
ไม่ยาก เนอะ
มันก็ทำให้ทุกๆ ช่วงวัยสามารถเข้าถึง
ที่ประชาชนเนี่ยเข้าถึงง่ายที่สุดแล้วโรงพยาบาลภาครัฐไงทีเนี้ยมันก็อยู่ในเรื่องของการจัดการ เราก็ต้องเข้าใจบริบทของโรงพยาบาลรัฐด้วยนะเพราะว่าคนไข้ก็คือเยอะ
เพราะว่าทุกคนมีต้นทุนไม่เหมือนกันไงคะ
รอคิวนานแล้วก็คนเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เข้าใจเพราะว่าโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยก็มีประกันสุขภาพค่ะถ้าสมมติเราไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูง
ก็อาจจะมีการรอคิวนานบ้าง แต่ว่าเราก็ได้รับสิทธิได้ฟรีบ้างถูกกว่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องโรงเรียนด้วยเหมือนกันค่ะ หนูคิดว่าโรงเรียนรัฐบาลสมัยนี้ที่ดีๆนะมีเยอะเลย แล้วก็ในการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็สังคมแต่ละสังคมที่เราไปอยู่เนี่ยก็แตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยก็เป็น choice ที่ดีสำหรับคนที่มีทุนทรัพย์น้อยค่ะ
มันแบบเข้าถึงยาก เพราะว่ามันต้องต่อคิวนาน ยาไม่ค่อยจะมีต้องมาหาหมอหลาย ๆ รอบ
ไม่พอค่ะ
ไม่เพียงพอส่วนมากโรงพยาบาลก็จะล้น
น่าจะยังเนอะเพราะว่าด้วยผู้สูงอายุผู้ป่วยมีจำนวนมากขึ้นนะคะ อาจจะแบบยังไม่เพียงพอ
ในสำหรับคนที่แบบยากจนเร่ร่อนเงี้ยค่ะ แบบไม่มีที่ไปหรือเขาแบบไปลำบากก็อาจจะค่อนข้างที่จะลำบาก
คิดว่าอาจจะไม่พอค่ะ เพราะว่าด้วยจำนวนของประชาชนที่มันเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ด้วยวิชาชีพนะคะ อย่างเช่นหมอตำรวจหรือว่าพยาบาลเป็นวิชาชีพที่ต้องใช้ความอดทนแล้วก็พยายามจำนวนที่สามารถช่วยเราได้เนี่ยในภาครัฐเนี่ยอาจจะมีน้อยค่ะ
มันก็ยังไม่ค่อยเพียงพอมาก ผู้ป่วยทุกคนที่มารักษาด้วยบัตร 30 บาทรักษาทุกโรคก็คือเขาต้องต่อคิวนานมากกว่าจะได้หาหมอ เราสามารถเห็นได้ทั่วไปตามโรงพยาบาลของรัฐนะคะ กว่าจะจองคิวได้กว่าจะมาหาหมอได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไม่ค่ะ บางคนก็เข้าถึงได้
ไม่ค่ะ
เข้าถึงแล้วคือมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยใช่ไหมการเข้าถึงภาครัฐเนี้ยเขาก็ต้องปรับเพราะว่าเราก็เหมือนกับว่าหน่วยราชการตอนนี้ก็จะเข้าในเรื่องของยุคเขาเรียกว่าเทคโนโลยีอะไรเงี้ยตอนนี้คือแรงงานของเราก็ไม่ใช่แค่ว่าจะมีแค่คนไทยใช่ไหมมีทั้งเพื่อนบ้านในโรงพยาบาลเนี้ยก็รู้สึกว่าเขารับสิทธิ์เท่ากับคนไทยทุกคน
ใช่รับการรักษา
ใช่ใช่
อยู่กับว่าเป็นด้านไหนคะ ถ้าด้านคมนาคมหนูคิดว่าทุกคนเข้าถึงได้ แต่ถ้าเป็นด้านการรักษาพยาบาลหนูว่ามันยังน้อยไปหน่อยค่ะ
คิดว่าไม่
ใช่คิดไม่ทุกคนค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เข้าถึงได้ แต่ว่าก็จะมีคนกลุ่มน้อยที่อาจจะไม่ได้เข้าถึงอะไรแบบนี้ค่ะ